มาในช่วงสนทนาของพิรับขับข้าวช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องเรื่องเฝ้าระวัง
ค่ะ อืม
เรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งกันในพื้นที่กันบ้างนะคะทีนี้จะมาแล้วว่าทางสำนักงานชลประทานที่สิบหกเนี่ยเขามีการวางแผนในการจัดสรรน้ำในเชิงฤดูแล้งเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนมีน้ำเพื่อการอุปโภคแล้วก็บริโภคเพื่อการเกษตรพันธุ์พืชไม่ให้ขาดแคลนนะคะผู้ที่จะมารวมให้รายละเอียดกับเราค่ะก็คือนายมานพลิมทองใบนะคะผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่สิบหกค่ะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะเปลี่ยนโหมดกันก่อน
และแน่นอนว่าเปลี่ยนโหมดเป็นภาษากลางนะคะเพราะท่านผอ.จะสื่อสารเป็นภาษากลางให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจง่ายๆนะคะทีนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจกับคำว่าฝนทิ้งช่วงฝนแล้งแล้วก็การคาดการณ์ว่าเรื่องของฝนทิ้งช่วงเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนไหนของแต่ละปีคะผอ.
ใช่ค่ะ อืม
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอพูดนะครับตอนนี้คำว่าฝนทิ้งช่วงกับฝนแล้งเนี่ยมีหลายๆท่านอาจจะ อาจจะยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ
อาจจะสับสนค่ะ
คำว่าฝนแล้งจริงๆนะครับก็คือ มันเป็นช่วงที่มีฝนตกน้อยกว่าค่าปกติ
อืม
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าสงขลาเนี่ยสงขลาเนี่ยอาจจะค่าปกติของเดือนมีนาคมอาจจะมีฝนตกสักสี่สิบมิล
ค่ะ
อืม
แต่ว่าปีนี้อาจจะมีฝนตกที่น้อยกว่าสี่สิบมิลเขาจะเรียกว่าฝนแล้งนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนคำว่าฝนทิ้งช่วงเนี่ย นั่นหมายถึงว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีฝนตกน้อยกว่าหนึ่งมิลลิเมตร
อืม
ติดต่อกันเกินสิบห้าวัน
อืม
ถึงจะเรียกว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งไอ้ฝนทิ้งช่วงเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการการเกษตรครับนั่นหมายลักษณะที่ว่าถ้า ฝนตก ไม่ตกสิบห้าวันเนี่ยมันจะทำให้พืชผลเนี่ยเกิดการเสียหายนะครับก็
อื
อืม
จะ
ม
มันก็เลยใช้คำว่าสิบห้าวันเป็นที่มาของคำว่าสิบห้าวันเพราะมันส่งผลต่อการเกษตรนะครับ
ก็เข้าใจง่ายๆสิบห้าวันถ้าฝนไม่ตกเลย
อืม
ครับ
อันนั้นคือนับว่าเป็นฝนทิ้งช่วง
ใช่ก็คือ
ครับ
แต่ถ้า
มีผลกับการเกษตรด้วย
แต่ถ้าน้อยกว่าสี่สิบมิลอันนี้นับเป็นฝน
ครับผม ฝนแรง
ฝนแล้ง
แล้งถ้าไม่เกินสิบห้าวัน
ครับฝนแรง ครับ
อืมเพราะ
อ่าทีนี้ค่ะ
ถ้าไม่
ค่ะ ผอ. ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ เอ่อ ประมาณช่วงเวลาเนี่ยค่ะ ที่ฝนจะทิ้งช่วงเนี้ย ประมาณช่วงเดือนไหนได้ค่ะ
ก็สำหรับปีหกเจ็ดนี่นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาคาดการณ์นะครับก็จะเป็นช่วงที่จะมีโอกาสฝนทิ้งช่วงมากที่สุดจะเป็นช่วงของเดือนมิถุนาถึง
ค่ะ
ต่อเดือนกรกฎาคมครับช่วงนี้
อ
อ
ซึ่ง
ืม
ืม
พี่น้องที่ ทำการเกษตรก็อาจจะต้องสำรองน้ำแล้วก็ติดตาม สถานการณ์ของกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อมีการสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรนะครับ
อ่าช่วงเดือนมิ
ครับ
อ๋อ
ถุนาถึงเดือนกรกฎาคมช่วงนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนิดนึงทีนี้
ครับ
เตรียมตัวให้พร้อม
อย่างปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางล่ะคะที่จะสามารถใช้การได้ควรจะต้องอยู่ในเกณฑ์ไหนคะผอ
ครับ ตอนนี้นะครับของสำนักงานชลประทานที่สิบหกเนี่ยรับผิดชอบอยู่สี่จังหวัดนะครับก็คือเป็นของฝั่งตะวันออกสองจังหวัดก็คือสงขลาพัทลุงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝั่งตะวันตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกสองจังหวัดก็คือตรังกับสตูลนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับอยู่ทั้งหมดเก้าอ่างในเขตของสี่จังหวัดนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ความจุของเก้าอ่างเนี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านก็คิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง
อื
ก็ถือว่าเป็น
ม
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำมากซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีเพราะว่าเราจะมีน้ำที่จะเอาไว้สนับสนุนการเกษตรในฤดูแล้งนะครับถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ผอค่ะแล้วเหมือนมีพื้นที่ไหนบ้างไหมคะที่แบบน่ากังวลหรือว่าต้องมีการเฝ้าระวังอะค่ะ
ครับพื้นที่ที่น่ากังวลก็เฝ้าระวังก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีอาคารชลประทานไม่มีอ่างเก็บน้ำเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สูงนะครับ
อ่าค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นการทำการเกษตรเนี่ย เกษตรกรเองเนี่ยอาจจะต้องมีการสำรองน้ำนะครับต้องเฝ้าดูในช่วงของที่เป็นพื้นที่ที่เป็นไม่มีระบบชลประทานนะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงภาพรวมตอนนี้สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางของชลประทานที่ สิบหก ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ถือว่าอยู่ในในในเกณฑ์ที่น้ำน้ำดีครับน้ำมากนะครับ
อืม
ก็ อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ครับมีอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุของอ่างนะครับ
ค่
ค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
ะก็คือยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่และถ้าเกิดถามถึงตอนนี้ความสุ่มเสี่ยงว่าแบบในพื้นที่รับผิดชอบตอนนี้ยังมีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคหรือว่าเพื่อการเกษตรของพี่น้องประชาชนไหมคะ
ครับ ครับเพียงพอครับโดยที่ผมต้องเน้นย้ำนิดหนึ่งว่าชลประทานเนี่ยจะดูแลในพื้นที่ชลประทานนะครับ
อืม
คำว่าพื้นที่ชลประทานก็คือพื้นที่ที่มีระบบ
ค่ะ
อืม
ระบบชลประทานมีอาคารของชลประทานไปควบคุมอยู่นะครับ
อ
ค่ะ
สำหรับในภาคใต้เราสี่จังหวัดนะครับก็จะมีพื้นที่ชลประทานอยู่ประมาณ
ืม
เก้าแสน กว่าไร่
ค่ะ
จากพื้นที่การเกษตรเจ็ดล้านไร่นะครับนะพื้นที่การเกษตรเจ็ดล้านไร่นะเราก็จะมีพื้นที่ชลประทานอยู่ประมาณแค่
อืม อืมเจ็ดล้านไร่
เก้าแสน ไร่นะครับ
อ
ค่ะ
ใน เก้าแสืนไร่เนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยเพียงพอนะครับ
ม ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อืมแล้วถ้าหากว่าไม่เพียงพอเนี่ยแนวทางในการแก้ไขหรือว่าให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงบ้างคะผอคะ
ครับอันนี้เราก็จะมีการสำรองน้ำไว้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาช่วยอย่างเช่นเป็นเครื่องสูบน้ำที่จะดึงน้ำจาก
อืม
ที่มีน้ำมากไปที่มีน้ำขาดแคลนนะครับ
ค่ะ
และนอกจากนี้ก็ยังมีรถบรรทุกน้ำนะครับรถบรรทุก
อ๋อ ค่ะ
อืม
น้ำซึ่งเราก็ทางสำนักงานชลประทานที่สิบหกเราเนี่ยก็จะมีสำรองไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยทางชลประทานเราเองได้มีการวางแผนในการที่จะใช้น้ำในช่วงชลประทานยังไงบ้างคะผอ
สำหรับฤดูแล้งนี้นะครับฤดูฤดูแล้งนี้ครับ
ค่ะ
เเราจะมี กิจกรรมที่เราจะต้องส่งน้ำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะให้ความสำคัญเรื่องของอุปโภคบริโภคเป็นลำดับแรกนะครับ
อ่า
ลำดับที่สองก็จะเป็นของการรักษาระบบนิเวศนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลำดับที่สามก็เป็นเพื่อการเกษตรนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลำดับที่สี่ก็เป็นอุตสาหกรรมอันนี้เราได้มีการจัดสรรมีแผนที่จะดำเนินการทั้งสี่กิจกรรมนี้ไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยในฤดูแล้งเนี่ย ที่จะถึงนะครับเราจะมีแผนที่จัดสรรน้ำเนี่ยสาม อยยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้ดำเนินการไปแล้วประมาณเจ็ดสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรก็คิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของแผนนะครับ
ค่ะ
ครับครับผม
อืม
อืม
อืม ในส่วนของการจัดรอบเวรการใช้น้ำเนี่ยค่ะ เรามีการจัดรอบเวรยังไงบ้างคะ ผอ.คะ
ครับสำหรับในพื้นที่ที่มีการ สุ่มเสี่ยงต่อการขาดแคลนนะครับเราก็จะมีการ เรามีกลุ่มเกษตรกรนะครับกลุ่มผู้ใช้น้ำเราก็มีการวางแผนร่วมกันว่า อาจจะมีช่วงนี้ ไม่ต้องการน้ำก็รอบเวรก็ส่งน้ำให้
ช่วงอื่น
ให้
อ
ช่วงอื่นให้กับก
อืม
ืม
ลุ่มเกษตรกรรายอื่นหมุนเวียนกันไปนะครับ
ค่ะ
อืม
เราไม่อยากให้มีการส่งน้ำตลอดเวลาก็คือ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำด้วยนะครับเราจะได้
อืม
แบ่งจัดสรรปันส่วนกันให้มัน ทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ
อื
อืมก็คือ
ครับ
ม
ว่าเอาเป็นว่าการต้องจัดสรรน้ำเนี่ยให้มันคุ้มค่ามากที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้อย่างทั่วถึง
อืม
แล้วก็เป็นธรรมอย่างที่ผอ.บอกเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
อืม
ทีนี้แน่นอนว่าในพื้นที่เนี่ยนอกเหนือจากการอุปโภคบริโภคและยังมีเพื่อการเกษตรด้วย อย่างส่วนใหญ่เนี่ยในพื้นที่ที่รับผิดชอบก็จะมีนาข้าวด้วยนะคะ
ครับ
อืม
อยากให้ผอ.ได้อธิบายก่อนว่าแต่ละปีเนี่ยเรื่องของการทำนาปีหรือว่านาปรังของเกษตรกรในพื้นที่นี่เป็นยังไงคะ
ครับก็อันนี้ต้องต้องกล่าวย้อนเป็นนิยามของ สำหรับของกระทรวงเกษตรนะครับว่า
ค่ะ
คำว่านาปีนาปังนะครับ มีจะมีหกจังหวัดที่ไม่เหมือน ทั้งประเทศนะครับก็จะมีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
สงขลาพัทลุงแล้วก็
อืม
ยะลาปัตตานีนราธิวาสอันนี้ฤดูกาลของนาปีเนี่ยจะแตกต่าง
ค่ะ
ไปนะครับคือปกติเนี่ยนาปีเนี่ยมันจะเริ่ม หนึ่งพฤษภาคมจนถึงสามสิบเอ็ดตุลานะครับ
ค่ะ
แต่หกจังหวัดดังกล่าวเนี่ย เขาจะเริ่มสิบหกมิถุนายนนะครับ
อ๋อ
จนมาถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับก็คือแสดงว่าสงขลาพัทลุงเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่หมด นาปีนะครับนาปีจะหมดเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงที่ข้างหน้านะครับ
อืม
อ๋
ค่ะ
ครับ ครับที่
อ
อ๋อ
ซึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือทุ่งระโนดนะครับปัจจุบัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ยังมีการทำนาปีอยู่นะครับ
อืมเพราะอย่างที่ผอ.บอกเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกถ้านาปียังอยู่ในห้วงนี้ก็จะสอดคล้องกันกับที่ผอ.คาดการณ์ว่า
อืม
สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงก็จะอยู่ในช่วงมิถุนา
อืม
ครับ
ถึงกรกฎาก็อาจจะแบบคาบเกี่ยวกึ่งๆกันอยู่ระหว่างประมาณนั้น
ครับ
อืม อันนั้นคือในส่วนของนาปี
ค่ะ อืม
ถ้าพูดถึงนาปังล่ะคะ
ส่วน นาปรังก็ตอนนี้ ทางฝั่งตะวันตกที่พูดเมื่อสักครู่ก็คือจังหวัดตรังกับ
ค่ะ
สตูลนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็นาปรังเขาจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม ไปจนถึงช่วงไหนอะคะผอ.คะ
จนถึงสาม สามสิบเมษายนครับ
อ
อ๋
ของปีหกเจ็
ื
อ
ดนะครับอันนี้เป็นถือว่านาปังของ
ม
ตรังกับสตูล
ตรังสตูลก็คือเป็นนาปัง
ค่ะ
ครับ
ช่วงประมาณหนึ่งพฤศจิไปจนถึงสามสิบเมษายน
ใช่
ครับปีหกเจ็ด
อืมแต่ถ้าหากว่านาปีเมื่อกี้เนี่ยก็จะเริ่มช่วงประมาณสิบหกมิถุนายนมาจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
อ้อ
ครับ
อืมยาว
อืม
ซึ่งซึ่ง
ก็ค่อนค่อนข้างจะยาว
ใช่ใช่
ซึ่งนาปังของ สงขลากับพัทลุงนะครับก็จะเริ่ม
ค่ะ
เริ่ม หนึ่ง สิบหก
ค่ะ
มิถุนาของปีหกเจ็ดนะครับ
อ
อื
ครับ
ื
ม
มสิบหกมิถุนาปีหกเจ็ด
ได้ทีนี้พอเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ผอ. ค่ะ เรื่องของการช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก โดยเฉพาะเรื่องของนา นาปี
ครับ
อย่างพื้นที่ที่ผอ. บอกเมื่อสักครู่เนี่ยจะมีการช่วยเหลือยังไงคะ
ครับตอนนี้ที่ทำนามากมากก็เหมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของสงขลานะครับก็คือ
ค่ะ
ทุ่งระโนดครับอำเภอระโนดกับกระแสสินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ทั้งสองอำเภอเนี่ยมีการทำนาอยู่เกือบเกือบแสนไร่นะครับ
โอ้
อืม
ครับก็ ทางชลประทานเนี่ยในอำเภอระโนดนะครับเราจะมีเรียกว่ามีโรงสูบน้ำทุ่งระโนดนะครับโรงสูบน้ำทุ่งระโนดนี่ก็
ค่ะ
จะสูบน้ำจากทะเลสาบสงขลาเพื่อช่วยเหลือนาปี
อืม
โดยที่เราเองเนี่ยมีแผนที่จะสูบน้ำอยู่สามช่วงนะครับช่วงละประมาณยี่สิบวันนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
คือช่วงแรกเนี่ยเรากำหนดไว้สิบเก้ามกรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราดำเนินการไปแล้วนะครับดำเนินการไปแล้ว ส่วนช่วงที่สองเนี่ยเรามีแผน ตอนนี้เราสูบช่วงที่สองอยู่คือเริ่มสูบตั้งแต่ห้ากุมภานะ
ค่ะ
อืม
ครับเราก็จะสูบไปประมาณสักยี่สิบวันนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับก็ซึ่งระยะนี้เป็นระยะที่ข้าวกำลังแตกกอนะครับ
ค่ะ
อ่า
ส่วนจะเราจะสูบอีกช่วงหนึ่งคือช่วงช่วงที่ข้าวออกรวงตั้งท้องออกรวงก็คือจะเป็น
ค่ะ
เรากำหนดไว้ประมาณยี่สิบเจ็ดมีนาครับ
อื
แล้วก็สูบไป
ยี่สิบเจ็ดมีนา
ม
ประมาณอีกยี่สิบวันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็คือเราแบ่งการสูบน้ำเนี่ยเป็นทั้งหมดสามช่วงอ่าทีนี้ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องของค่าความเค็มของน้ำอะค่ะตอนนี้น่าเป็นห่วงไหมคะในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
สามช่วงครับผม เอ่อตอนนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเราตอนนี้ค่าความเค็มจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมต่อลิตรนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมต่อลิตรนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยทางเกษตรกรแล้วก็ ท้องถิ่นท้องที่ในอำเภออบตร่วมกับชลประทานเนี่ยได้กำหนดเกณฑ์ไว้แล้วครับว่า
ค่ะ
ถ้าความเค็มมันเกิน หนึ่งจุดห้า กรัมต่อลิตรเราจะหยุดสูบนะครับเพราะว่าเป็นค่าความเค็มที่จะส่งผล
ค่ะ อืม
กระทบต่อผลผลิตของข้าวนะครับ
อื
เราได้มี
อืม
ม
เกณฑ์กันไว้แล้วครับ
ค่ะ ส่วนที่เห็นบนหน้าจอนี่ก็จะเป็นตารางการสูบน้ำช่วยเหลือนะ
อา
ครับ
คะในพื้นที่ของอำเภอกระแสสินนะคะ
กระแสสินนะครับ
ก็จะได้ทราบรอบเวรระยะของการสูบของแต่ละครั้งว่าจะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างไร
อืม
แล้วก็อย่างที่ผอ.บอกเมื่อสักครู่เรื่องของค่าความเค็มของน้ำ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าในพื้นที่ของระโนดกระแสสินตรงนั้นมันเป็นพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้กับทะเลสาบสงขลา
ทะเล
ก็อาจจะมีเรื่องของค่าความเค็มเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะทำให้เรื่องของผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหาย
ผลผลิต
ทีนี้ถ้าเกิดเกษตรกรจะไปติดตามเรื่องของค่าความเค็มแต่ละครั้งของรอบการสูบน้ำเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ครับ
จะสามารถติดตามได้อย่างไรและจะรู้ได้มากน้อยแค่ไหนคะว่าค่าความเค็มเท่าไหร่จึงจะจะสามารถนำไปใช้งานได้
ครับคืออันนี้เราก็จะมีโครงการชลประทานในพื้นที่นะครับที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ระโนดอยู่ก็คือโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราสามารถที่จะ ติดตาม สอบถามได้จากที่โครงการชลประทานระโนดหรือ ไม่สะดวกก็สามารถ ติดตามได้ที่สำนักงานชลประทานที่สิบหกนะครับก็เราจะมี Facebook ของสำนักงานชลประทานที่สิบหกก็นอกจากนี้ก็
อืม
สายด่วนกรมชลประทานหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับก็
ค่ะ
เลขนี้ก็
โทรได้ตลอดใช่ไหมคะ
โทรได้ตลอดครับหนึ่งสี่หกศูนย์ครับ
ค่ะ
ของกรมชลประทานนะครับแล้วก็จะมี
อืม ค่ะ
Facebook ของกรมชลประทานนะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ เราขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะคะ หนึ่งสี่หกศูนย์ เห็นไหม ตัวเติบเลยนะคะ
ครับ
ใช่
แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ
มีหลายช่องทางทั้ง Facebook ไลน์ เว็บไซต์นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์
ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งสายด่วนนะคะ หนึ่งสี่หกศูนย์ ในการที่จะแจ้งเตือนหรือว่าขอรับการช่วยเหลือนะคะ
อืม
ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง
ใช่ ถ้า Facebook ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ว่ากรมชลประทานก็จะมีข้อมูลในแต่ละวันที่เขาจะมีการโพสต์อยู่แล้วแน่นอน ส่วน ไลน์ ค่ะ ก็เป็น ไลน์ แอดนะคะ อ่า กรมชลให้พิมพ์ไปได้เลย
กรมชล
แล้วก็เว็บไซต์ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็พิมพ์ไปได้เลยเหมือนกันนะคะ
อย่างที่เห็นบนหน้าจอถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะคะทราบว่านอกจากนี้ทางสำนักงานชลประทานเองเนี่ยเขาก็จะมีเก้ามาตรการหลักๆในการช่วยเหลือพี่น้อง
อืม
ครับ
เกษตรกรในช่วงหน้าแล้งด้วยรายละเอียดตรงนี้มีอะไรบ้างคะผอ
ครับเก้ามาตรการนี้ครับก็เกิดมาจาก กนชนะครับได้ เสนอครม.เห็นชอบนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ทำเก้ามาตรการก็จะมีแบ่งเป็นสามด้านนะครับ
ค่ะ
อืม
ด้านแรกก็เป็นด้านน้ำต้นทุนนะครับด้านน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนก็เป็นลักษณะของ เราก็จะมีการ สำรองน้ำเก็บเก็บกักน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเอามาสนับสนุนนะครับส่วน
ค่ะ
ส่วนสำหรับด้านความต้องการใช้น้ำนะครับอันนี้เราก็จะมีการ ติดตามแล้วก็ สอบถามราษฎรนะครับว่าในแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะมีความต้องการใช้น้ำเท่าไหร่เรามีการวางแผนมีการประเมินนะครับก็แล้วก็บริหารจัดการตามแผนที่เราได้ได้กำหนดไว้นะครับนี่ด้านความ
ค่ะ
ความต้องการใช้น้ำแล้วก็อีกด้านนึงครับเป็นด้านบริหารจัดการนะครับอันนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อ
อืม
ค่ะ
เนื่องในเรื่องของภัยแล้งสร้างการรับรู้ต่างๆในเรื่องของภัยแล้งแล้วก็มีการประเมินผลและติดตามนะครับก็
ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นสามด้านเก้ามาตรการนะครับ
อืม
อื
ดังที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะเก้ามาตรการในการรองรับฤดูแล้งในปีนี้นั่นเองนะคะ
ม อืมใช่ค่ะ ทีนี้ผอ.ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการขอความร่วมมือชาวนาค่ะ เพื่อจะได้ลด เอ่อ ความเสี่ยงต่อผลผลิตที่มันจะเสียหายเนี่ยค่ะ เราอยากจะขอความร่วมมือในด้านไหนยังไงบ้างคะ
คือความร่วมมือตอนนี้นะครับก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันน่าจะช่วยเราได้คือมันในการเรื่องการทำนารูปแบบใหม่นะครับเขาเรียกว่าการทำนาแบบเปียกสลับแห้งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับตรงนี้ก็คือจะลดการใช้น้ำลงนะครับ
อืม
จากที่เราเคยใช้การทำนาแบบปกติเนี่ยเราถ้าใช้การทำนาแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยจะสามารถลดปริมาณน้ำได้ถึงประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋
อื
ครับก็
อ
พอใช้น้ำน้อยลงก็จะสามารถทำการเกษตรได้มากขึ้นนะนะครับ
อืม
อืม
ตรงนี้
เป็นแนวทางเพื่อจะให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้
เป็นเป็นแนวทางนะครับ
เปียกสลับแห้ง
ใช่
แกล้งข้าวนะครับ ครับ
อืม
ผลผลิตก็จะได้ไม่
ซึ่ง
ไม่ได้รับความเสียหายด้วย
ผลผลิตจะได้มากขึ้นครับแล้วก็ลดต้นทุนผลผลิตด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับชาวนาชาวเกษตรกรบ้างบ้างแล้วใช่ไหมคะ
คือตอนนี้นะครับจะมี ที่ทำแล้วนะครับที่
ค่ะ
ที่กลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านพร้าวฝั่งซ้ายที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ
อา อ
ค่ะ
ก็ที่นั่นก็จะทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
า ค่ะ
ถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยเราสามารถผมสามารถที่จะนำพาไปดูงานได้นะครับ
นี่พาไปดู
อ๋อก็คือพาไปศึกษาดูงานดูก่อนว่าอะ
ครับ
ใช
ในพื้น่ที่ที่เขาลงพื้นที่ทำไปแล้วนำร่องมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงผลตอบรับดีหรือเปล่าผลผลิตเนี่ยสูงมากน้อยแค่ไหน
ครับผมครับผม
ใช่
อา
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นแปลงที่ทำสำเร็จแล้ว เพื่อจะได้เป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
แปลงต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆ ทีนี้ถ้าถามถึงภาพรวมทั้งหมดของสำนักงานชลประทานที่ สิบหก ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ไว้ยังไงบ้างแล้วคะ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมีการเฝ้าระวังนะครับเราก็จะมีการตั้งศูนย์นะครับตั้ง
อืม
ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะมี อยู่ที่สำนักงานแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีอยู่ที่ตามโครงการชลประทานจังหวัดนะครับแล้วก็จะมีเครือข่ายใหญ่อยู่ที่กรมชลประทานนะครับทางนี้เราก็จะมีการ
ค่ะ อืม
ส่งส่งต่อข้อมูลสอดรับกันอยู่แล้วนะครับและมีการประเมินกัน
ค่ะ
กันทุกวันนะครับ
ค่ะ
เรามีการสรุปข้อมูลกันทุกวันนะครับ
<chuckles>
ครับผม
ก็ถือว่าเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วแน่นอนนะคะ แต่ในส่วนของถ้าหากว่ากรณีพื้นที่ประสบภัยปัญหาขาดแคลนน้ำนะคะ ถ้าหากว่าประชาชนเขาต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาสามารถติดต่อที่ไหนอะไรยังไงคะ
ก็ ชัดเจนเลยครับหนึ่งสี่หกศูนย์ครับ
หนึ่งสี่หก
อ๋อ
สามารถ
ศูนย์
ก็โทรได้บอกได้เหมือนกันว่า
ได้เลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเนี่ยที่นี่เนี่ยขาดแคลนน้ำนะอ๋อเขาก็มาลงพื้นที่มาเลย
ครับ ครับ ก็ทาง หนึ่งสี่หกศูนย์นี่จะเป็นเครือข่ายอยู่ที่กรมเขาก็จะรับข้อมูลแล้วก็ส่งต่อมาให้สำนักงานชลประทานที่สิบหกหรือ
อ๋อ
ค่ะ
ส่งไปในพื้นที่นั้นตรงๆ
อื
นะครับซึ่งจะ
อืม
ม
มีโครงการชลประทานจังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลอยู่แล้วนะครับ
อา
ค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้ทางสำนักงานชลประทานที่ สิบหก เองก็พร้อมแล้วนะคะ ในการที่จะรับมือแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนในช่วงที่หน้าแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างที่ผอ.บอกคาดการณ์เมื่อสักครู่
อืม
ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณมิถุนาถึงกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนหรือว่าเกษตรกรเองก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้
อืม ค่ะ
ดังช่องทางที่ผอ.ได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้หรือว่าสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ จำให้ขึ้นใจนะคะ
ครับ
กรณีอยากจะขอรับการช่วยเหลือในเรื่องของด้านชลประทานนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณผอ.มากค่ะที่มาให้รายละเอียดแล้วก็เรื่องของการติดตามข้อมูลในช่วงภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ